เรามาตามข่าวสารของมาเธอุส นูเนสกันหน่อยนะครับ ตอนนี้มีรายงานว่าแมนซิตี้ได้ยื่นข้อเสนอรอบใหม่แล้วนะครับ หกสิบ ล้านยูโรบวก add-on นะ มาสู่ของนูเนสจากวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์เรอร์สนะครับ อันนี้เป็นรายงานข่าวจากลูกพี่ใหญ่อย่างฟาบริซิโอโรมาโน่ครับ บอกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ตอนนี้ได้ยื่นข้อเสนอรอบใหม่ด้วยมูลค่ารวม add-on ที่ หกสิบ ล้านยูโรครับเพื่อเซ็นสัญญากับมาเธอุส นูเนส แมนซิตี้เนี่ยมั่นใจว่าข้อเสนอฉบับนี้จะสามารถโน้มน้าวให้วูล์ฟแฮมป์ตันเนี่ยยอมปล่อยตัวนูเนสออกมาให้ได้แมนซิตี้เองสามารถตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับนูเนสได้ตั้งแต่หลายวันก่อนแล้วแหละ ส่วนข้อตกลงฉบับก่อนนั้นเนี่ยมูลค่า ห้าสิบ ล้านยูโรบวก add-on ห้า ล้านยูโรก็ถูกปฏิเสธไป นูเนสครับไม่มีชื่อในเกมล่าสุดที่วูฟเอาชนะเอเวอร์ตันไป หนึ่งศูนย์ เนื่องจากติดโทษแบนนะครับ แต่เขาก็หวังว่าวูฟเองจะยอมปล่อยตัวเขาให้ไปร่วมงานในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมก่อนที่ตลาดมันจะปิดตัวลงนะครับขณะเดียวกันรายงานจากเดลิเมลครับบอกว่าวูฟเองสนใจคว้าตัวเจมแมคคาที่นะครับแล้วก็ทอมดอยส์ดาวรุ่งของแมนซิตี้แต่จะไม่ถูกแนบอยู่ในดีลของมาเธอุส นูเนสนะครับอืมต้องมาตามครับข้อเสนอรอบใหม่ หกสิบ ล้านยูโรบวก add-on นะครับเป็นรายงานจากโรมาโน่บอกว่านี่แหละน่าจะทำให้วูฟเองยอมใจอ่อนครับปล่อยตัวมาเธอุส นูเนสมาค้าแข้งในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ต้องมาตามยาวๆว่าดีลเนี้ยมันจะไปไกลได้มากน้อยขนาดไหนจะปิดเมื่อไหร่จัดไปให้วัยรุ่น